เอาเลยครับทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่เกมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าผมว่าเป็นช่วงที่มัน cool down แหละเออกิจกรรมมันไม่ได้อะไรมาเยอะมากนะหลายคนก็บอกว่าเกมเงียบนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีข่าวอะไรอัปเดตเข้ามาแล้ว คือก่อนจะไปเรื่องของพวกนี้เดี๋ยวผมพูดก่อนว่า ผมรู้สึกว่าการที่เกมเงียบอะสำหรับผมนะ มันทำให้ผมได้ไปทำอย่างอื่นสักทีนึง คือผมโอเคกับการที่เกมเงียบเป็นช่วงๆนะครับ ถ้าถ้ามันเงียบนานน่ะนั่นน่ะมีปัญหา แต่อันนี้คือมันเงียบแบบช่วงพักจากกิจกรรมใหญ่อะผมไม่เป็นไร เพราะว่าผมมาทำคอนเทนต์น่ะผมก็อยากเอาเวลาไปเล่นเกมอื่นบ้าง ผมเล่นเกมอื่นเยอะแยะเลย คือการที่แบบเกมมันอัปเดตรัวๆเหมือนช่วง สิบ ปี หรือช่วง Global Dokkan อะไรน่ะแคมเปญน่ะ ช่วงนั้นน่ะมันสำหรับคนทำคอนเทนต์อย่างผมอะมันทำเยอะมาก แล้วมันแบบมันไม่ได้ทำอย่างอื่นน่ะนะเอาจริงตัวละครมันเยอะอะไรข่าวต่างๆมันเยอะ ขนาดผมว่าผมไม่ได้ลงคลิปถี่นะผมยังรู้สึกเหนื่อยเลย ก็เลยเออโอเคกับการที่เกมมันจะเงียบช่วงหนึ่ง แต่ต่อให้บอกว่าเกมเงียบแบบ mission ที่มันทยอยอัปเดตเข้ามาเล็กๆน้อยๆอ่ะผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน ก็คือกะจะดองไว้เล่นตอนแบบต้องการเพชรอะไรอย่างเงี้ยเก็บเป็นขุมทรัพย์ไว้ตอนฟาร์มเอาไว้แบบเปิดกาชาอื่นๆละกัน ก็เลยไม่รู้ว่าเกมมันเงียบหรือกูเงียบเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> นั่นแหละครับ โอเค ไหนๆก็มีข่าวเข้ามามามาว่าถึงกันหน่อย ไม่ได้ลงคลิปลกคังมาหลายวันแหละ ซึ่งข่าววันนี้ของตัวเกมเขาปล่อยมาเป็นตัวละครตัวใหม่ Lr Part สอง ของตัว Baby แล้วก็นี่ล่าสุดมี Super EZA Majin Vegeta ด้วย อันนี้ผมว่าเซอร์ไพรส์ อันนี้เซอร์ไพรส์นะครับ น่าจะเป็นธีมสิ่งร่างกายไง พี่แกก็เลยมาแจมด้วยเป็น Lr Super EZA ซึ่งความสามารถก็ต้องน่าจะต้องเก่ง เพราะว่าการ Super EZA เนี่ยเหมือนช่วงอายุสุดท้ายของคนและ คือถ้าคนแก่ตายก็คือช่วงนี้แหละไอ้เหี้ยช่วง Super EZA เพราะถ้ามัน Super EZA ไปแล้วอ่ะมันจะไม่เก่งกว่านี้ได้อีกแล้ว นอกจากเกมมันจะ boost จำกัดเวลาเว้ย ซึ่งตอนนี้เกมมันไม่เคย boost จำกัดเวลาให้กับตัวละคร Super EZA เหมือนกัน ดังนั้นก็ความสามารถน่าจะหายห่วงได้ เรามาดูที่ตัว Lr ใหม่กันดีกว่านะครับ ซึ่ง Lr ใหม่นะฮะ เหลือจะเชื่อนะครับ ใครจะไปคิดว่า <laughs> ใครจะไปคิดว่ามันมาเป็น Lr Big Brother bro นะ พี่ชายและน้องชายเวอร์ชั่นติดยานะครับ ก็คือโกฮังกับทัง จี ที ที่ เอ้ย ทั้งบ้าอะไรแหละ โกฮังกับโกเทน จี ที นะครับ ที่โดนเบบี้สิงนะฮะ นี่เป็น Lr part สองนะครับ โอ้โห แล้วถือซาเซนกัน ไอ้เหี้ย แม่งยังเหมือนเลย ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก และยิ่งเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านอกจากตัวนี้ก็คือแอนิเมชันแม่งทำสวยเฉยเลยอะมันทำภาพอะไรได้สวยมากๆนะ เผลอๆนี่สวยกว่าใน จี ที เองด้วยมั้งเนี่ย คุณลองดูแล้วกัน ผมจะไม่เปิดเสียงนะฮะ ถ้าใครอยากดูไปดูในเพจ Official ได้ แต่ว่ามันมันเท่แบบแปลกๆว่ะ ไม่รู้จะพูดหาคำไหนมาพูดว่ามันจะเท่หรือมันจะ <laughs> มันจะเท่หรือมันจะฮาก็ไม่รู้อะดิ มีสองอย่างนะฮะ แต่ภาพสวยจริง คุณดู ประมาณนี้ แอนิเมชันนี่ท่าไถหน้าในตำนานนะครับ เนี่ยลายเส้นมันสวยอยู่นะเว้ย ก็ปล่อยขึ้นเต่านะฮะ เป็นไง Brotherhood Kamehameha เรามีฮังเทนเวอร์ชั่นแบบปกติแล้วไง ก็เอาฮังเทน Brotherhood Kamehameha เวอร์ชั่นแบบติดยามาลงบ้างจะเป็นอะไรไปถูกไหม Lr ฮังเทนเวอร์ชันนี้นะครับ ชื่อไม่ซ้ำแน่นอน ยังไงก็ไม่มีทางซ้ำ เพราะว่ามันไม่เคยอยู่ในการ์ดเดียวกันไง แล้วผู้นำเนี่ยมันนำให้กับตัวของ เอ่อสิงล่างและจอยฟอร์สนะนำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นตัวเหรียญเหรียญก็เลยไม่ได้นำเหมือนตัวเหรียญแดง แต่ก็มันอัปเกรดมาตั้งแต่ไปคูหังแล้วกลายเป็นนำสองร้อย แล้วก็ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายเนาะผมขอข้ามไปดูท่าไม้ตายก่อน ถ้าไม่ตายท่าเล็กเนี่ยเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ตัวเอง สาม turn อันนี้น่าจะเพิ่มประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn แล้วก็ลด damage ศัตรูได้ท่าเล็ก ส่วนท่าใหญ่นะฮะ ท่าใหญ่ก็เป็นการเพิ่ม damage กับ Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn แล้วก็ลด เอ ที เค ได้เหมือนเดิม อันนี้ก็ยิงแล้วกลับมารอบใหม่ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปด้วยนะฮะ อารมณ์เหมือนเล่นเกวกต้าสี่ต้องกลับมาเพื่อตีได้แรงเต็มที่แล้วก็เอาความถึกเต็มที่ ช่วง turn แรกจะเป็นช่วงที่ต้องเก็บตรงนี้ก่อน passive นะครับ กลับไปที่ passive ของเรา passive นะฮะฉากเปิดตัวของคู่นี้นะครับ เปิดตัวเมื่อมีตัวละครใน cat สิงร่างตัวอื่นเนี่ยอยู่ภายในทีมเดียวกันก็ง่ายครับง่ายมาก เอาเบบี้เข้ามาก็จบได้หรือไม่ก็หาตัวสิงร่างตัวอื่นก็จบ คือต่อให้คุณไม่มีเบบี้คุณก็ใช้ทีมมันเองนำไปเลยเพราะนำมันนำ cat สิงร่างอยู่แล้ว ซึ่ง intro เนี่ยทำให้มันได้โอกาสหลบ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็โอกาสหลบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับหนึ่ง turn แรกก็จะหลบพิ้วมากๆ แล้วก็ตัด turn แรกไปก็ยังมีหลบตรงนี้มาให้ สาม turn สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า passive ต้องมีโอกาสในการหลบให้แหละนะ passive ไม่นับจาก intro นะ เอฟเฟกต์ตั้งต้นนะครับ นี่มาแล้วคีบวกสาม เอ ที เค Defense สองร้อยห้าสิบ แล้วก็โอกาสในการหลบอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตัวเนาะจากเอฟเฟกต์ตั้งต้น ต่อมาคือหากว่าเรามีตัวละครใน cat สิงร่างเนี่ย ตัวอื่นนะฮะสักตัวหนึ่งอยู่ใน turn เดียวกัน ก็จะทำให้มันได้รับคีบวกสามแล้วก็โอกาสหลบอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็น นี่ก็เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ไม่นับ intro ก็ เจ็ดสิบ นะฮะ แล้วก็ถ้านับ intro ไปด้วยจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ก็อ่านให้หมดก่อน นี่มีตรงนี้อีกนะครับ ก่อนที่จะทำการโจมตีนะ before attacking จะได้โอกาสในการหลบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หลบดักหน้า turn แรกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยป่ะเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ใช่ นะครับเอ่อ turn แรกเนี่ยมันยืนช่องหน้าได้เลยช่องหนึ่ง ถ้าด่านไหนชอบไม้ตายอัดหน้าก็ให้ตัวนี้ไปหลบ เพราะมันหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันก่อนมันโจมตีมันจะมีโอกาสหลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยี่สิบเป็นสามสิบนี่ห้าสิบตรงนี้ ก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เก้าสิบนี่หนึ่งร้อย turn แรกหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดักหน้านะครับแต่หลังจาก turn แรกก็จะเป็นประมาณนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เยอะอยู่นะ อืมสาม turn แรกก็ยังหลบคือมันก็ยังหลบเยอะอยู่อะต่อให้ตัด intro ตรงนี้ออกไปก็หลบดักหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ถือว่าเอาเรื่องเลยแล้วก็หัวข้อตรงนี้ก็คือหลังจากที่หลบการโจมตีได้เนี่ยมันจะมีการเบิ้ลไม้ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคถือว่าเจ๋งนะเพื่อส่งผลให้ท่าเล็กมัน มีอะไรแบบดูดูดูดีมากขึ้นนะทำให้ท่าเล็กมันดูมีประโยชน์มากขึ้นไปอีกเวลามันติดเบิ้ล แล้วก็ ต่อมาคือต้องเก็บ passive ตรงนี้ก็คือต่อการหลบที่ทำได้ตัวแม่งสายหลบเลยอ่ะเออ ตัวบิ้วมาทางหลบเก่ง จะเก่งขึ้นก็ต้องหลบไปก่อนอย่างเงี้ยเออ ต่อการหลบหนึ่งครั้งได้คีบวกหนึ่งถึงห้า เอ ที เค บวกสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ defense บวกห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องหลบบ่อยๆเข้าไว้นะครับอืมหลบให้ได้ประมาณห้ารอบก็จะเก่งเต็มที่นั่นเอง น่าไม่รู้ว่ามันจะดูดีขนาดไหนอะ เพราะว่า link skill ผมว่ามันไม่ค่อยจะ เข้ากับทีมสิ่งล่างเท่าไหร่ นะครับลิงก์กับโกคูแบ็กอาจจะพอได้นะ ได้ป่าวะ คาเมฮาเมฮา LR Face Battle เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับ แล้วก็ต่อมาเมื่อโจมตี สิบแปด คีหรือมากกว่าได้เบิ้ลธรรมดาลุ้นโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไม้ตายโอเคอย่างน้อยก็มีไม้ตายเพิ่มอีกรอบนึง แล้วก็ต้องลุ้นอยู่ดีแต่ก็โอเคแหละ แล้วก็โจมตี ยี่สิบสี่ คีเนี่ยได้ เอ ที เค อีกหนึ่งร้อยพร้อมกับซับให้กับตัวละครในแขกสิ่งล่างเนี่ยบวก defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการซับเมื่อโจมตีถ้า ยี่สิบสี่ คีซึ่งมันก็น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าตัวนี้สามารถเล่นดักหน้าได้ พอคุณเล่นดักหน้าเนี่ยแล้วคุณตี ยี่สิบสี่ คีก็คือจะซับให้กับเพื่อนด้านหลังอีกสองคนไปเลยทันที ก็น่าสนใจมันเป็นตัวละครเล่นช่องหนึ่งนะอันนี้ผมว่าต่อให้มัน คือตัวเล่นช่องหนึ่งอ่ะไม่จำเป็นต้องแท้งเสมอไป อันนี้เราพูดพูดถึงแบบ ไม่นับว่าด่านห้ามหลบหรืออะไรไหมนะถ้าด่านห้ามหลบอ่ะอ่ะแง่แหละมันก็เล่นไม่ได้แต่ถ้าด่านไม่ห้ามช่องหนึ่งตัวนี้ก็จะน่าจะน่าสนใจในการหยิบไปยืนเลยแหละต่อให้มันใช้ดวงก็ตามแต่ว่าผมว่าอย่างน้อยเธอแรกมันหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้คือยังไงยิงท่าไม้ตายไปแล้วอ่ะ ก็บวกพลัง defense จากเอฟเฟกต์ไม้ตายไปด้วยไง ก็น่าจะดูดีกว่าการโดนดักหน้า คือต้องบอกว่าโดนดักหน้ามีโอกาสหลบเยอะไง ผมเลย ผมเลยบอกว่าหลังยิงมันจะบวก defense เพราะหลังยิงไปแล้วอ่ะโอกาสหลบมันจะเสียไปตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ได้ defense ขึ้นมาทดแทนซึ่งก็โอเคเลยแหละ ผมว่าโอเคนะ passive ดูแบบ ไม่ได้อะไรยิ่งใหญ่มากก็คือเป็นตัวแนวหลบเลยหลบกับซับทีมได้แต่ซับนี่ซับแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่า น้อยไปหน่อยผมอยากให้มันซับสัก สามสิบ สี่สิบ น่าจะดูเจ๋งอ่ะอันนี้แม่งซับ ยี่สิบ เอง อืมไม่รู้ว่า damage แรงแค่ไหนนะแต่ว่า ผมคิดว่าตัวมันค่อนข้างจะไม่ได้เก่งเวอร์ว่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะ แต่ก็ต้องรอดูแหละครับ เรายังพูดอะไรมากไม่ได้ แต่ดูจากทรงลิงก์อะไร ผมว่ามันน่าจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าจะหยิบเข้าทีมก็คือเป็นตัวช่วยในการเอาตัวรอดได้ระดับหนึ่งเลย เพราะว่าหลบมันเยอะมาก จริงที่แบบมันใช้ดวงแต่มันใช้ดวงแบบ คุณต้องดวงซวยที่จะไม่หลบและโดนไม้ตายตาย คุณก็ต้องทำใจแหละ แต่โอกาสหลบอะต่อให้ตัด intro ออกไปนะ หลบดักหน้ามันก็ยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วสาม turn แรกก็คือแม่งหลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผมว่ามันเยอะมากๆ เยอะมากๆนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ว่าไปรอดูเลข damage กับ defense มาแล้วว่ามันจะได้ประมาณไหน อันนี้เรารอแค่อย่างเดียวเลยว่าพลังในการโจมตีกับพลังป้องกันมันดูดีหรือเปล่านะฮะ ต่อมา Active Skill เนี่ย เงื่อนไขการใช้คือใช้งานได้ทันทีตั้งแต่ที่ตัวละครตัวนี้หลบไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าหลบปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มใช้งาน Active ได้ใน turn ถัดไปเลยทันที เอฟเฟกต์คือการได้รับคีบวกห้า เอ ที เค บวกสามสิบ แล้วก็โจมตีชนะสีพร้อมกับหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ตัวมันสายหลบจริงว่ะ ตัวมันสายหลบจริงเป็นการกด Active เพื่อ buff พลังนะฮะ หลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ทั้งที่แบบ มันมีสิทธิ์ที่จะไอ้ที่ดีนะ คือ turn แรกหลบดักหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ turn ต่อมาสามารถกด Active ได้เลย แล้วกด Active ทำให้มันหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อีกรอบหนึ่ง ในอีเวนต์เกมสั้นมันจะโคตรโหด มันคือโกเจต้าสิบปีร่างโกคูฟ้าเว้ย ที่ทำอะไรได้เร็วกว่า เพราะไอ้โกคูนั้นน่ะก็อารมณ์ประมาณนี้เน้นสายหลบ แต่ว่ากว่ามันจะทำอย่างนั้นได้มันต้องรอสลับตัวก่อน แต่ไอเนี้ยไอคู่เนี้ยมันเปิดมาเป็นโกคูฟ้าเลยอ่ะ คุณพอเข้าใจในสิ่งที่ผมจะสื่อไหม ประมาณนั้นเลย แล้ว damage ก็ต้องน่าจะแรงกว่านะครับ แรงกว่ามากๆ กดแล้วได้ buff ได้อะไร คือไม่จำเป็นต้องแบบรีบกด active นะ ไม่ใช่ว่า turn สองแล้วกดไปเลย เราสามารถเก็บ active ไว้ใช้ในจังหวะคับขันก็ได้ เพราะมันหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ที่นี่ดีนะ ดีนะ ด่านถ้าด่านห้ามหลบมันไม่ดีหรอก <laughs> ไปเล่นด่านไปเล่นตัวอื่นเลยเฮียนะ แต่ถ้าด่านหลบได้ก็สุดยอดตัวนี้นะครับผม อืม ถ้าด่านห้ามหลบต้องมาดูว่าด่านแม่งแรงหรือเปล่า ดูทั้งด่านว่าที่เราเล่นมันแรงไหม แล้วไอ้พลังป้องกันตัวเนี้ยมันประมาณไหนนะครับ เพราะตัวนี้แม่งเก่งกับหลบไปเลย ถ้ามันเจอด่านห้ามหลบแม่งก็ชุดชิบหายหมด ผมไม่ได้ไปดูคำนวณเลขหรือว่าอะไร ผมว่าตัวนี้น่าจะโอเคแหละมั้ง ผมว่าน่าจะอย่างน้อยมันก็น่าจะดูดีกว่า สิบเจ็ด เขียวอะคิดว่านะ คือมันดูเอาตัวรอดได้แบบแน่ๆ ถ้ามันเจอด่านที่หลบได้อะผมว่ามัน มันแบบต่อให้คุณดวงซวยแค่ไหนอะมันก็มันก็น่าจะดูดีอยู่ดีแหละ ใครมันจะดวงซวยเหี้ยอะไรขนาดนั้นคือ ถ้าซวยหนึ่งครั้งอ่ะมันก็เกิดขึ้นได้ไงเกิดเปอร์เซ็นต์น้อยมันก็เกิดขึ้นได้น้อยอ่ะ แต่ถ้าคุณโฟกัสในการแบบไอ้เหี้ยไม่หลบหนึ่งครั้งแล้วพูดเลยว่าโอ้โหมันหลบกากจังทั้งที่มันไม่หลบแค่หนึ่งครั้งแต่แม่งหลบไปแล้วเก้าสิบครั้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะแฟร์เท่าไหร่ผมเห็นหลายคนเป็นเว้ยคือ แม่งหลบเก่งมาตลอดอะหลบพลาดหนึ่งครั้งอะแม่งบอกเลยว่าเธอตัวนี้แม่งหลบกากจัง หลายคนเป็นแล้วผมแบบไม่เข้าใจว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นทั้งที่โอกาสที่มันทำที่ผ่านมาก็ทำได้ดีหมด ซึ่งตามหลักมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะแค่เราโฟกัสกับสิ่งที่แบบ มันทำให้เราไม่ถูกใจเฉยๆอะมันไม่ติดอยู่แล้วใช่ไหมเพราะมันไม่ใช่ จี ที Boss ไงน่าติดมากเลยติดแล้วมันจะดูดีขึ้นอันนี้มันแบบ มันอยู่ในทีมเบบี้ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ปะเนี่ย <laughs> ผมจำไม่ได้ว่ามันนำ cat ย่อยอะไรเบบี้อ่ะ passive โอเคแต่ category แม่งน้อยว่ะมันมันดูไม่ค่อยจะแบบดูดีอ่ะเรื่อง cat นี่น่าเป็นห่วงมากเลย เรื่อง cat เรื่อง link passive มันดีนะ คือถ้าคุณเอา passive เนี่ยไปแปะในตัวละครซูเปอร์ไซย่าเท่ๆ cat เยอะๆอ่ะไม่จะเป็นตัวละครที่โคตรเก่งเลยเฮีย แต่คือแบบ เนี่ย cat กับลิงก์มันไม่ค่อยจะอะไรเลยอ่ะ ต่อให้ passive ตัวไหนมันดูดีแค่ไหนแต่ว่าถ้าทีมและลิงก์มันไม่ได้เข้ากับทีมเลยอ่ะ ตัวละครแม่งก็แบบกลายเป็นหมาได้เลยซึ่งผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาพังเพราะเรื่องพวกนี้แหละเรื่องลิงก์กับเรื่อง cat ต้องทำใจครับ ใครจะไปคิดว่าโกฮังโกเทนเวอร์ชันติดยาจะมาเป็น Lr หรอวะมาดู Super EZA Beta มาจินดีกว่านะครับมาจินเบต้า Super EZA นะครับ passive ของเขานั้นหลังจากตื่นขึ้นมา คีบวกหก เอ ที เค Defense สองร้อยห้าสิบ แล้วก็โอกาสคีและลด damage เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตัว เปลี่ยนลูกแก้วแบบสุ่มสีหนึ่งยกเว้นสีฟ้าให้เป็นสีฟ้า ว้าว เปลี่ยนบอลฟ้าให้ตัวเองใช่ไหม เมื่อมีสามตัวละครหรือมากกว่าในฝ่าย super class อยู่ภายในทีมมีตัวดีสามตัวหรือมากกว่าในทีม ซับเพื่อนคีบวกสาม defense แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหซับแปดสิบ defense แปดสิบ defense บ้าเลยทุยปัญญาอ่อนซับ defense เพื่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากนะครับถ้าคุณทำเงื่อนไขนี้ได้คือมันแทบจะซับถาวรเลยอะ่ะมันซับตลอดไงถ้ามันทำ super class สามตัวถ้าเป็นเวอร์ชั่นตัวร้ายแทนนะมีสามตัวในฝ่ายตัวร้ายที่อยู่ในทีมได้ เอ ที เค หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อโจมตี มันสามารถทำแบบทั้งตัวดีตัวร้ายได้ไหม น่าทำได้นะเออเราใส่แบบครึ่งๆกันไปอย่างเงี้ยน่าจะทำได้ปะ แต่ก็อยู่ที่ว่าทีมมันคุณเล่นทีมอะไรมันจัดได้ไหมหน้าตาทีมอาจจะออกมาแปลกหน่อย แต่ถ้าทำทั้งสองข้อมันทำได้ แต่ถ้าไม่ได้อะไรมากก็คือเลือกเป็นทีมทีมไปก็โอเคนะแล้วก็ต่อมาเมื่อทำการ เมื่อมีคิสิบสองหรือมากกว่าเหรอ เอ ที เค บวกสองร้อยแล้วก็โอกาสในการคีเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีโอเคบวกหลังยิงนั่นเองได้ cri rate เพิ่มไปด้วย แล้วก็ได้ defense อีกหนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมกับลด damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มได้รับการโจมตีโอ้โห ลด damage เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแค่คุณตีสิบสองคีหรือมากกว่าตรงนี้ลด damage กับ crit rate แม่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วเมื่อโจมตีสิบแปดคีเนี่ยได้อีกเหรอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ตีสิบแปดคีได้ก้อนแยกเหมือนกันครับ เอ ที เค สองร้อยห้าสิบ แล้ว defense หนึ่งร้อยห้าสิบ นะได้ crit rate กับลด damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันคือ บวกเหมือนกันเลยหัวข้อสองอันเนี้ยบวกเหมือนกันเงื่อนไขก็แตกต่างนิดหน่อยแค่ว่าคุณต้องตีสิบสองหรือมากกว่าหรือสิบแปดหรือมากกว่าง่ายๆครับได้ลด damage มารวมทั้งหมดเนี่ยตอนเนี้ยลด damage และ crit rate มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเยอะมาก สุดท้ายนี้ก็คือ เมื่อมีเลือดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่าเนี่ยมีบวก damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตี crit หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือทำได้ตลอดแต่อันนี้คือได้แค่รอบเดียวเท่านั้นไอหัวข้อสุดท้ายที่มันเขียนเลขหนึ่งเนี่ยได้ crit สิบสองและ เอ ที เค หกร้อย เปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามีตัวละคร ประเภทมาจินบูซาก้า โจมตีใน turn เดียวกันหรือว่าเจอศัตรูฝ่ายมาจินบูซาก้า หรือว่า มีตัวละครที่ชื่อว่าบูมา ทั้งและโกคูหรือว่าเจอศัตรูที่มีอ๋อเจอศัตรูหรือว่ามีฝ่ายฝั่งเราเนี่ยที่ชื่อบูมาทั้งหรือว่าโกคูทั้งคิดด้วยนะไอ้เชี่ย คือมันตามเนื้อเรื่องเนาะผมก็แบบงงๆว่ามันจะเจอบูมาเป็นฝ่ายศัตรูได้ด้วยเหรอวะไอ้เชี่ยกูงงมากแต่ว่าคงเอามาตามเนื้อเรื่องแหละให้มันตรงรอหน่อยแต่หลักๆก็คือ มันก็ทำง่ายนะ เจอบูซาก้าหรือไม่ก็มีบูซาก้าใน turn เดียวกันอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่ะเล่นจริงอาจจะยากก็ได้เราต้องหาพวกแบบตัวโกคูมาเล่นใน turn เดียวกันอย่างเงี้ยถ้าถ้าเราไม่ได้เจอศัตรูจากบูซาก้าเราก็ต้องมีตัวละครประเภทบูซาก้าใน turn ถ้าเราทำบูซาก้าใน turn ไม่ได้เราก็ต้องหาโกคูมาอยู่ใน turn หรือไม่ก็เจอโกคูอะไรเงี้ยคือมัน อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ fix เยอะ ขนาดนั้นมันกว้างอยู่แต่ว่ามันก็ยังเป็นคำว่ากว้างที่ไม่ได้กว้างระดับจักรวาลนะผมว่า มันยังเป็นในหัวข้อบูซาก้ายังดีมีโกคูมาช่วยไม่รู้ทีมมันจะจัดยังไงอะดิ มันเล่นมาจินเบต้าไปเล่นทีม เอ้ยน่าจะได้ป่ะเล่นพวกทีมสิบปีก็จบแล้วเล่นทีมสิบปีเบต้าก็จบแล้วเอาจริง ทีมสิบปีเบต้าสิบปีโกคูพวกนั้นนี่คือแบบมันครองจักรวาลอยู่แล้วไง เล่นทีมสิบปีน่าจะทำได้ง่ายๆแหละผมว่านะอันนี้นะครับแต่ไม่มีการ์ดนะต้องระวังด่านสีเขียวมากๆเลยผมว่าเจอสีเขียวตีเข้ามาน่าจะดับอยู่ดีไม่มีการ์ด คือต่อให้มันลด damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ยังสามารถตายได้อันเนี้ยผมว่าแต่ถือว่าดูดีมากๆเลยเพราะว่าคุณประโยชน์แม่งคือเอามา sup ทีมก็ได้ทำ damage ก็น่าจะแรงมากๆด้วยมีคิมีอะไรไม่ได้แค่แรงแค่เลขไงมีคิ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปใส่เบิ้ลได้เลยอ่ะเอาจริง และตัวนี้คือท่าเล็กมันยิงแรงไงไปใส่เบิ้ลได้เลย จะมีโอกาสได้เห็น Final Impact ที่มันรีเมคท่ามาแบบบ่อยๆหน่อย เป็นไม่กี่ตัวละครที่ว่าเกมทำการรีเมคท่านะครับ ก็ถือว่าเออไปแอปเบิลนำซะนะทุกคน ตรงนี้ของดีฮะ ก็นี่แหละครับ นี่คือความสามารถของทั้ง Super EZA Majin Vegeta ของเรานะครับ ใครรอมาแล้วก็มาแล้วนะ เหลือแค่ Super EZA Goku Black Zamasu มาตอนไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็บวกกับตัวใหม่เนาะใครมีความเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยและแชร์กันได้นะครับว่า คุณรู้สึกยังไงกับทั้งสองตัวนี้หลังจากประกาศความสามารถออกมานะครับ ซึ่งก็ยังไม่มั่นใจว่าจะมากันตอนไหน Super EZA น่าจะเข้านานกว่าตัวใหม่นะ ตัวใหม่น่าจะมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอทำคลิปยืมเพื่อนเล่นแล้วก็เดี๋ยวผมตั้งหน้าทำคลิป Super EZA Majin Vegeta ด้วย น่าสนใจนะฮะ ก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้า